ภรรยาร้าย ลวงใจรัก ตอนจบอยากให้รักนี้ยืนยาว ก่อนจะไปฟังนิยาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้พวงชมพูด้วยนะคะ และตอนนี้ทางช่องพวงชมพูและช่องม่านทับทิมมีปุ่ม Super Thanks แล้วนะคะ แฟนๆ ท่านใดอยากสนับสนุนพวง ก็สามารถทำได้ง่ายๆ เพียงแค่กดปุ่มขอบคุณใต้คลิป แล้วเลือกจำนวนเงินที่จะสนับสนุนช่องได้เลยจ้า ตอนนี้พวงเปิดระบบสมาชิกแล้วนะคะ หากแฟนๆ ท่านไหนต้องการรับฟังนิยายเรื่องใหม่ก่อนใคร สามารถกดสมัครกันเข้ามาได้เลยค่ะ แล้วพบกันนะคะ ตลอดทั้งวันวรัตแทบไม่มีกระใจทำอะไร เพราะเอาแต่ชะเง้อคอมองไปยังบ้านหลังน้อยข้างๆบ้าน ที่จนป่านนี้แล้วเจ้าของมันกับเพื่อนสนิทของเธอ ยังไม่ยอมพากันกลับมาเสียที กระทั่งสองทุ่มกว่านั่นแหละ พวกเขาสองคนถึงได้พากันกลับเข้ามา
ดึกป่านนี้แล้วทำไมเพื่อนเธอยังไม่กลับอีก
แล้วก็เป็นเขาอีกเช่นเคยที่ต้องเดินตรงเข้ามาถามด้วยน้ำเสียงไม่พอใจที่ยังเห็นผู้ชายอีกคนปักหลักอยู่ที่นี่ ไม่ยอมกลับไปสักที ยอมรับก็ได้ว่าไม่ชอบสิ่งที่กำลังได้เห็นอยู่ในตอนนี้เอาซะเลย ไม่รู้ว่าทำไม รู้แต่ว่าไม่ชอบเอามากๆก็เท่านั้น คืนนี้บีมเขาจะนอนที่นี่ค่ะ พรุ่งนี้ถึงกลับ เป็นเจ้าของบ้านที่ตอบกลับก่อนจะสะดุ้งเมื่ออีกคนตวาดกลับมา
นอนนี่
ค่ะ ทำไมเหรอคะ เธอกับเพื่อนนอนด้วยกันออกบ่อย ไม่เห็นว่ามันจะแปลกอะไรตรงไหน ทำไมเขาต้องตวาดด้วย เอาเข้าจริงๆเพื่อนเธอก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่าเขากำลังหึงกันอยู่ แต่เป็นเธอเองที่บอกให้มันเปลี่ยนความคิดเสีย เพราะไม่มีทางที่คนอย่างเขาจะมาหึงอดีตภรรยาอย่างเธอ ไม่มีวันนั้นแน่ เขาอาจจะแค่เป็นห่วงเพราะเธอยังมีอีกหนึ่งชีวิตที่ต้องดูแลไปจนกว่าจะถึงวันคลอดมันก็เท่านั้นเอง เผลอๆที่เขาเอาแต่เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่แบบนี้ก็เพราะถูกแม่ของเขาบังคับ
ผู้ชายกับผู้หญิงจะอยู่ด้วยกันตามลำพังได้ยังไง อยากให้ชาวบ้านนินทาเหรอ
เรื่องนี้เธอไม่ได้ใส่ใจเลยสักนิด ว่าแต่ทำไมเขาจะต้องมาเป็นเดือดเป็นร้อนในเรื่องนี้ด้วย ตอนหย่ากับเขาเธอโดนคนนินทามากกว่านี้อีกยังผ่านมาได้ นับประสาอะไรกับอีแค่จะให้เพื่อนมานอนค้างด้วย มันไม่ใช่เรื่องสำคัญที่เขาจะต้องพาตัวเองเข้ามาวุ่นวายเลยสักนิด เรื่องนั้นฉัตรไม่สนหรอกค่ะ อีกอย่างบีมเป็นเพื่อนฉัตร เราสองคนนอนด้วยกันออกบ่อย คำตอบที่ได้รับทำให้คนที่หงุดหงิดยิ่งหงุดหงิดไปกันใหญ่ แต่เขากลับทำอะไรไม่ได้เลย
เธอนี่มัน ถ้าคุณวัดหวง เอ้ย เป็นห่วง จะนอนด้วยกันก็ได้นะครับ ผมไม่ถือ
เป็นกวีเสียเองที่เอ่ยขึ้นเมื่อนึกอะไรขึ้นมาได้ และอะไรที่ว่านั้นมันจะต้องทำให้เขาและเพื่อนได้เห็นอะไรที่ไม่เคยได้เห็นจากคนตรงหน้าแน่นอน บีม
เอาสิ นอนด้วยกันสามคนเนี่ยแหละ
เอากับเขาสิ นี่รู้ตัวหรือเปล่าว่าตัวเองกำลังตกอยู่ในอันตราย ซึ่งกับนางเพื่อนตัวดีเธอไม่ห่วงเลยสักนิด จะห่วงก็แต่เขานี่แหละ ว่าจะรอดเงื้อมือเพื่อนบ้านของเธอไปได้สักเท่าไหร่ นั่นต่างหากที่เธอกำลังเป็นห่วงและปวดหัวเอามากๆด้วย การนอนด้วยกันสามคนเกิดขึ้นอย่างเงียบๆโดยที่เธอจำต้องย้ายมานอนข้างๆอดีตสามีตามคำสั่งเด็ดขาดของเขาซึ่งนั่นแหละมันเลยเปิดโอกาสให้นางเพื่อนตัวดีแอบกอดเขาทั้งคืนซึ่งกว่าเขาจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรร่างกายก็สึกหรอไปถึงไหนต่อไหนแล้วก็ไม่รู้แต่แทนที่จะสำนึกในความผิดนางเพื่อนตัวดีของเธอกลับส่งยิ้มให้ก่อนจะขึ้นรถกลับออกไป
ไว้เรามานอนด้วยกันอีกนะคะสุดหล่อ
แม้ว่าคนพูดจะกลับไปได้สักพักแล้วแต่ท่าทีที่แตกต่างจากครั้งแรกที่เจอของอีกฝ่ายนั้นมันกลับฝังอยู่ในหัวไม่เลิกราซึ่งหลังจากหายช็อกวรัตก็หลบมานั่งหน้างออยู่ตามลำพังที่บริเวณชานบ้านเขาไม่ได้พูดอะไรเลยสักคำนอกจากจ้องมองเธอด้วยสายตาอาฆาตอย่างหนักที่ไม่ยอมเตือนซึ่งเธอก็ได้แต่ตีมึนทำเป็นไม่สนใจเพราะไม่คิดว่าตัวเองผิดอะไรก็ในเมื่อเขาไม่ถามแล้วทำไมจะต้องให้เธอบอกเขาในเรื่องนี้ด้วย หายโกรธแล้วก็มากินข้าวค่ะเดี๋ยวปวดท้องขึ้นมาฉันไม่รู้ด้วยนะ ที่เธอต้องพูดก็เพราะเป็นห่วงกลัวเขาจะไม่สบายในส่วนเรื่องที่เขาถูกเพื่อนเธอแกล้งนั้นไว้จะเอาคืนให้ทีหลังก็ยังไม่สาย
ทำไมไม่บอกฉันว่าเพื่อนเธอเป็น
เดือดร้อนอีกคนที่ต้องตวาดถามขึ้นราวกับจะไม่ยอมปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปง่ายๆจนกว่าเขาจะได้รับคำตอบที่พอใจ ก็คุณวัดไม่ได้ถามนี่คะ อีกอย่างฉัดก็ไม่จำเป็นต้องเอาเรื่องของเพื่อนมาพูดด้วยเขาจะเป็นอะไรแบบไหนนั่นมันก็เป็นสิทธิ์ของเขา เพราะทุกอย่างยังเป็นความลับอยู่และเพื่อนของเธอเองก็ยังไม่กล้าพอที่จะบอกเรื่องนี้ให้กับคนที่บ้านได้รับรู้เพราะกลัวว่าคนในครอบครัวจะรับความจริงในเรื่องนั้นไม่ได้สภาพของมันก็เลยต้องคงไว้ซึ่งความเป็นชายอกสามศอกอย่างที่เห็นไม่ผิดเลยที่เขาหรือใครๆจะดูไม่ออกในส่วนของเธอนั้นดูออกตั้งแต่วันแรกที่ได้เจอกันแล้วเพราะเพื่อนค่อนข้างเปิดใจไม่แอ๊บเหมือนเวลาอยู่กับคนอื่นเพราะแบบนั้นเราสองคนถึงได้คบหากันมานานจนถึงวันนี้
ถึงอย่างนั้นก็เถอะอย่างน้อยๆก็น่าจะส่งซิกให้กันบ้าง
แต่นี่อะไรปล่อยให้เขาถูกเพื่อนตัวเองนอนกอดอยู่ได้ไอเรารึก็อุตส่าห์เป็นห่วงไม่อยากให้ถูกมองไม่ดีที่ไหนได้เธอกลับรวมหัวกับเพื่อนตัวเองแกล้งกันได้หน้าตาเฉยซะนี่เป็นเขาเองที่พลาดไม่คิดอะไรให้ถี่ถ้วนก่อน อ๋ออ๋อฉัดขอโทษก็ได้ไม่โกรธนะคะเดี๋ยวหน้าเหี่ยว ก็เล่นเป็นเสียแบบนี้แล้วจะให้เขาทำใจโกรธเธอลงได้ยังไงกันสุดท้ายก็กลายเป็นเขาเองที่ต้องรีบเปลี่ยนเรื่องคุย
ลูกเป็นไงมั่ง
ปกติดีค่ะหมอว่าครั้งหน้าถ้าเป็นไปได้ให้ฉัดชวนคุณไปด้วย เอาเข้าจริงเธอก็ไม่ได้อยากรบกวนเขาหรอกแต่ในเมื่อหมอว่ามาแบบนั้นก็จำเป็นต้องบอกให้เขาได้รับรู้ก็เท่านั้นส่วนเขาจะไปหรือไม่ไปมันก็แล้วแต่เขาเลยเธอไม่กล้าพอที่จะคาดหวังและจะไม่บังคับให้เขาทำในสิ่งที่ใจเขาไม่ปรารถนาจะทำมันด้วย
เอาสิ แต่บอกล่วงหน้าหน่อยฉันจะได้วางแผนงานถูก
เธอไม่ได้ตอบอะไรนอกจากยิ้มให้ก่อนจะปล่อยให้บรรยากาศดีๆระหว่างเราค่อยๆก่อตัวขึ้นวันแล้ววันเล่าอยู่หลายเดือน หลังจากเปิดใจวรัตก็ค้นพบว่าเขาชอบที่ได้เจอหน้าแม่ของลูกในทุกๆเช้าชอบที่ได้นั่งพูดคุยเรื่องราวต่างๆในแต่ละวันในช่วงเย็นและชอบที่ได้เข้านอนด้วยกันแม้ว่าเขาจะมีโอกาสได้นอนแค่ตรงโซฟาข้างมุมห้องตามคำสั่งของเธอก็เถอะแต่เท่านั้นมันก็ทำให้เขาอุ่นใจมากแล้วเพราะอย่างน้อยๆถ้าไม่ได้นอนกอดเขาก็อยากให้เธออยู่ในสายตาก็ยังดี
เรา จดทะเบียนกันใหม่ดีไหม
คำถามที่อยู่ๆก็ดังขึ้นเรียกสายตาของคนที่กำลังยืนรดน้ำแปลงผักให้ต้องหันมามองซึ่งแววตาที่เห็นมันทำให้เขาแทบจะกลั้นหายใจทีเดียวยอมรับว่ากว่าเขาจะรวบรวมความกล้าพูดคำพวกนี้ออกไปนั้นภายในใจมันเต็มไปด้วยความหวังและความกลัวมากมายเขาหวังอยากจะได้โอกาสจากเธออีกสักครั้งแต่ก็กลัวเหลือเกินว่าอดีตที่ผ่านมาของเรามันจะทำให้เธอกลัวจนไม่กล้าที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่ไปพร้อมกันกับเขาแต่ถึงอย่างไรก็ยังอยากที่จะลองเสี่ยงถามออกไปสักครั้งอยู่ดีเผื่อว่าตัวเองจะยังพอมีโอกาสอยู่บ้าง
ชัด
เพราะคนตรงหน้าเขาเอาแต่เงียบจึงกลับกลายเป็นเขาเองที่ต้องอยู่กับความกลัวกลัวว่าเธอจะไม่ยอมให้อภัยกลัวว่าเขาจะไม่มีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่กับเธออีกครั้งอย่างที่ใจหวังแต่ไม่ว่าคำตอบของเธอจะออกมาในรูปแบบไหนนั้นเขาก็พร้อมที่จะยอมรับและเข้าใจจะไม่โกรธหรือพยายามเปลี่ยนใจหากเธอไม่ได้ต้องการมันจริงๆเพราะลูกเหรอคะ ถ้าใช่ไม่ต้องทำถึงขั้นนั้นก็ได้ ฉัดบอกแล้วไงคะ ว่าฉัดไม่ได้คิดจะกีดกันคุณกับลูก ที่ต้องพูดให้ชัดเพราะเธอกลัวว่าเขาจะเข้าใจกันผิดๆความจริงแล้วเขาไม่จำเป็นต้องผูกมัดตัวเองไว้กับเธอด้วยเหตุผลเพียงเท่านั้นหากเขาไม่ได้คิดจะรักกันเธอก็อยากคงความสัมพันธ์ของเราเอาไว้แค่นี้เพราะไม่อยากต้องกลับไปเจ็บช้ำเหมือนวันวานอีกอดีตที่ผ่านมาของเราสอนให้เธอได้เรียนรู้และเข้าใจชีวิตคู่มากขึ้นนั่นทำให้เธอไม่กล้าที่จะคาดหวังกับอะไรทั้งนั้นในวันนี้อีกอย่างตอนนี้เธอเองก็มีความสุขกับความสัมพันธ์ของเราดีมันไม่ต้องมากไปกว่านี้ก็ได้ขอแค่เราได้อยู่ด้วยกันขอแค่ให้เธอได้เห็นเขากินอิ่มนอนหลับแค่นี้ก็เพียงพอมากแล้วในส่วนเรื่องอื่นๆนั้นก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคตไปดีกว่า
แล้วถ้าพี่ จะบอกว่ามันไม่ใช่เพราะลูกล่ะ ฉันจะว่าไง
ไม่ทันที่เธอจะได้ตอบอะไรกลับไปภาพของใครอีกคนที่อยู่ๆก็วิ่งเข้ามากอดเขานั้นกลับทำให้ทุกสิ่งถึงคราวหยุดชะงักโดยเฉพาะเธอที่ตกใจจนทำอะไรไม่ถูกยามเมื่อได้เห็นหน้าของผู้มาเยือนชัดๆวัดคะ พี่ขอโทษ ให้โอกาสพี่นะคะพี่อธิบายเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นได้ นะคะวัด แม้แต่วรัตเองก็ยังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งหน้าเมื่อได้สติเขาถึงได้ผลักอีกคนออกห่างเพราะไม่อยากให้แม่ของลูกเข้าใจกันผิด
พี่
พี่ผิดไปแล้วค่ะวัดให้อภัยพี่นะคะพี่ไม่ได้ตั้งใจจริงๆจะเรียกว่าเธอหน้าหนาก็ได้แต่วินาทีนี้เธอไม่มีเวลาอีกแล้วเธอจำเป็นต้องทำทุกหนทางเพื่อให้เขายอมให้อภัยกันแล้วก็เชื่อด้วยว่าความรักที่เขามีต่อกันนั้นมันจะทำให้เขายอมให้อภัยกันในที่สุดด้วย
ช่างเถอะผมเข้าใจ
สีหน้าของเขามันไม่ได้บอกว่าเขาเข้าใจกันเลยสักนิดเพราะแบบนั้นเธอถึงได้ต้องรีบอธิบายต่อด้วยท่าทีร้อนรนอย่างหนัก พี่ไม่ได้อยากให้เรื่องของเราลงเอยแบบนั้นถ้าย้อนเวลากลับไปได้
เลิกพูดเถอะพี่ ตอนนี้ที่คุณควรสนใจคือลูกของคุณ ส่วนเรื่องของเรามันจบไปแล้ว และผมไม่อยากให้คุณรื้อฟื้นมันขึ้นมาอีก
หน้าท้องที่เด่นชัดทำให้รู้โดยไม่ต้องถามอะไรให้มากความถึงเหตุผลที่ว่าทำไมคนตรงหน้าถึงได้ทอดทิ้งกันไปก็ในเมื่อเธอเลือกทางนั้นแล้วก็ควรเดินหน้าต่อไปสิจะต้องวนกลับมาอ้อนวอนขอร้องอะไรจากเขาอีกเขาไม่เหลืออะไรจะให้เธออีกแล้วในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นความรักหรือความไว้ใจ คุณหมดรักพี่แล้วจริงๆเหรอคะ จะให้ตอบยังไงสำหรับคำถามนี้มันควรต้องเป็นเขาไม่ใช่หรือที่ต้องถามว่าเธอเห็นเขาเป็นอะไรถึงได้กล้าทำเรื่องแบบนั้นกับเขาได้ลงคอความจริงบอกกันดีๆก็ได้ว่าตอนนี้เธอหมดรักกันแล้วเขาไม่ใช่คนเข้าใจอะไรยากหากเธอบอกกันตรงๆเขาก็พร้อมที่จะปล่อยเธอไปตามทางที่เธอเลือกหากเป็นแบบนั้นไม่แน่ว่าบางทีเราอาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้
แล้วทำไมผมต้องรัก คนที่หักหลังผมด้วยล่ะ
เกิดกลายเป็นความเงียบขึ้นทันทีที่เขาสวนกลับด้วยประโยคคำถามคำถามที่มันทำให้บรรยากาศโดยรอบเงียบไปเนิ่นนาน พี่ขอโทษ คงมีเพียงคำนี้เท่านั้นที่เธอจะมอบมันให้กับเขาได้และเธออยากให้เขาเชื่อว่าเธอรู้สึกผิดมากจริงๆใครเลยจะไปคิดว่าการตัดสินใจผิดพลาดแค่ครั้งเดียวมันจะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปได้ขนาดนี้หากย้อนเวลากลับไปได้เธอจะไม่มีวันทำลายความรักของเราแน่มาถึงวันนี้เธอจึงอยากได้โอกาสสักครั้งโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่กับคนตรงหน้าผู้ชายที่แสนดีและรักเธอมาเสมอแต่เป็นเธอเองที่ทำลายทุกสิ่งเธอเองที่ทำให้รักของเราต้องพังลง
เรายังเป็นเพื่อนกันได้ถ้าคุณต้องการ
เขาคงให้เธอได้เท่านี้ส่วนเธอจะรับความหวังดีสุดท้ายของเขาไปหรือไม่นั้นมันก็คงขึ้นอยู่กับเธอแล้วจริงๆแต่สำหรับเขาแล้วจบก็คือจบไม่มีเหตุผลอะไรทั้งนั้น พี่พิมพ์ยังคงพยายามเข้าหาอดีตคนรักด้วยเชื่อว่าเขาจะเป็นคนที่ทำให้เธอมีความสุขได้ในส่วนพ่อของลูกตัวจริงนั้นเธอเคยคิดว่ามันคือรักแท้แต่ทว่าไม่นานท่าแท้ของมันก็เผยให้ได้เห็นซึ่งนั่นเองที่มันทำให้เธอตัดสินใจกลับมาที่นี่กลับมาเพื่อทวงคืนทุกสิ่งที่ควรจะเป็นของเธอกลับคืน
พี่ได้ยินมาว่า วัดเขาจะเข้าเมืองมาซื้อของใช้เด็กอ่อนก็เลยขอติดรถมาด้วย น้องฉัดคงไม่ว่าอะไรนะคะ
ก็มาถึงที่แล้วนี่แล้วจะให้เธอไล่ลงจากรถก็กระไรอยู่หรือเปล่าแล้วจะถามเพื่อ
ค่ะ
คนได้ยินคำตอบยิ้มกว้างก่อนจะชิงกระโดดไปนั่งที่นั่งข้างคนขับหน้าตาเฉยนั่นเลยทำให้ณฉัตรต้องเดินมานั่งข้างหลังโดยมีสายตาของพ่อของลูกมองตามอย่างรู้สึกผิดดีสิรู้สึกผิดไปเลยเขาจะได้รู้ว่าเธอเองก็มีมุมที่ไม่พอใจอดีตคนรักของเขาเหมือนกัน
พี่ได้ลูกชายค่ะ ส่วนน้องฉัดได้ยินว่าได้ลูกสาวแล้วคะ น่าเสียดายจังเลยนะคะ
แล้วก็เป็นอดีตคนรักของเขาที่พูดไม่หยุดมาตลอดทางต่างจากเธอกับอีกคนที่ได้แต่นั่งเงียบ
เสียดายอะไรเหรอคะ ก็วัดน่ะสิคะ เขาเคยพูดว่าอยากได้ลูกชาย ใช่ไหมคะวัด
คนที่ถูกโยนคำถามมาให้ถึงกลับไปต่อไม่ถูกอยู่นับนาทีก่อนที่จะรีบตอบ
ผมยังไงก็ได้ ลูกสาวก็ดี จะได้น่ารักเหมือนแม่เขา
หากแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่รีรอที่จะแก้ไขสถานการณ์ให้ดีขึ้นซึ่งเห็นแก่เขาที่ตอบคำถามถูกใจเธอจะยอมเล่นด้วยก็ได้อะ
ไว้คนที่สองเราค่อยมีลูกชายกัน ดีไหมคะ
ดีครับ
ดูก็รู้ไหมว่าเธอประชดยังจะมาตามน้ำเพื่อหญิงสาวคิดก่อนจะปล่อยให้ความอึดอัดครอบงำจิตใจจนถึงที่หมายซึ่งเรื่องวุ่นวายก็ยังไม่จบลงง่ายๆเพราะอดีตคนรักของวรัตยังคงเล่นบทโศกทำตัวน่าสงสารไม่ยอมเลิกอยู่
พี่วัดไปช่วยพี่พีทเถอะค่ะ ทางนี้เดี๋ยวฉัดดูต่อเอง
เดือดร้อนเธอที่ต้องไล่เขาให้ไปดูแลเพราะรำคาญลูกตาเต็มทนที่ต้องมายืนมองสายตาของอดีตคนรักของเขาที่จ้องมองกันราวกับว่าเธอคือผู้หญิงชั่วร้ายที่ไปแย่งของรักของตัวเองมาเธอไม่ได้แย่งอย่ะผู้ชายเขามาเองอีกอย่างเขาก็เป็นพ่อของลูกเธอด้วยผิดด้วยหรือไงที่เขาจะมาช่วยเธอซื้อของให้ลูกของเรา
ไม่ดีมั้ง พี่ก็โตแล้ว พี่อยากช่วยฉัดเลือกของให้ลูกเรามากกว่า
เดิมทีความตั้งใจของเขาก็มีแค่ฉัตรกับลูกอยู่แล้ว ส่วนของอดีตคนรักนั้นอีกฝ่ายขอมาด้วยเองเขาไม่ได้ชวน ไอ้ครั้นจะให้บอกปัดเธอก็หยิบยกเรื่องต่างๆในชีวิตขึ้นมาพูด ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่ารำคาญหูพอสมควร ได้สติอีกทีเขาก็พบว่าตัวเองเผลอหลุดปากอนุญาตให้เธอขึ้นรถมาด้วยกันไปแล้ว เรื่องราวมันถึงได้ลงเอยอย่างที่เห็น ซึ่งเขาไม่ชอบสถานการณ์บ้าๆแบบนี้เลย ด้วยกลัวว่ามันอาจจะทำให้แม่ของลูกคิดมาก
โกรธพี่หรือเปล่า
ที่ต้องถามเพราะเขาใส่ใจไม่อยากให้เรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้มาทำให้เราต้องเข้าใจผิดกันอีกบอกตามตรงว่าเขากลัวเธอโกรธจะแย่อยู่แล้ว
เรื่องคุณพี่เหรอคะ ไม่โกรธหรอกค่ะ
ไว้คราวหลังเรามาด้วยกันอีกนะ พี่อยากเลือกของให้ลูกกับฉัตรแค่สองคนมากกว่า
ความในใจที่ได้ยินทำให้เธอยิ้มกว้างเพราะอย่างน้อยๆเขาก็ยังแสดงให้เห็นว่าแคร์ความรู้สึกของเธออยู่บ้าง
ทำตัวน่ารักแบบนี้ คืนนี้อยากได้อะไรคะ พ่อยายหนู
แล้วแม่ยายหนูมีอะไรจะให้บ้างครับ พี่ไม่โลภหรอก หนูฉัตรให้อะไรพี่ก็พร้อมที่จะรับไว้ทุกอย่างเลย
จะปากหวานก็ดูสถานการณ์หน่อยเถอะพ่อเรื่องของตัวเองกับอดีตคนรักยังไม่ลงตัวเลยเราจะให้เธอเชื่อใจเขาเหมือนวันวานได้ยังไงกันเล่าตราบใดที่เขายังไม่จัดการเรื่องพวกนั้นให้จบก็อย่าหวังเลยว่าจะได้โอกาสเพราะเธอคงไม่มีให้เขาในเร็วๆนี้แน่ณฉัตรไม่ได้รู้สึกไปเองอย่างแน่นอนว่าอดีตคนรักของพ่อยายหนูพยายามหาจังหวะเข้ามาพูดคุยด้วยอยู่ตลอดเวลาซึ่งเมื่อสบโอกาสอีกฝ่ายก็ไม่รีรอเดินดุ่มๆเข้ามาหากันในทันทีซึ่งเธอเองก็พร้อมแล้วเหมือนกันที่จะเปิดใจคุยกับอีกฝ่ายให้มันรู้เรื่องกันไปเลย
พี่อยากได้วัดคืน น้องฉัดคืนเขาให้พี่ได้หรือเปล่าคะ
ไม่ผิดไปจากที่คิดไว้เท่าไหร่ที่ผู้หญิงคนนี้จะพยายามขออดีตคนรักของตัวเองกลับคืนไปเมื่อมีโอกาสแต่เรื่องแบบนี้มันต้องให้เจ้าตัวเขาเป็นคนตัดสินใจไม่ใช่หรือไงเกี่ยวอะไรกับเธอตรงไหนในส่วนของเธอหลังหย่าเธอก็อยู่แต่ในพื้นที่ของตัวเองตลอดเป็นวรัตมากกว่าที่พาตัวเองเข้ามาวนเวียนไม่ยอมเลิกแล้วแบบนี้จะให้เธอตอบอะไรได้อีก
ฉัดเคยคืนเขาให้พี่พีชไปแล้ว แต่เป็นพี่เองหรือเปล่าที่ทำทุกอย่างพัง มาถึงตอนนี้พี่ยังอยากทำลายชีวิตครอบครัวของฉัดอีกเหรอคะ
สิ่งที่เธอพอจะทำได้ในตอนนี้คือเตือนสติของคนตรงหน้าให้เข้าใจเสียใหม่ว่าเธอไม่ได้ทำลายชีวิตคู่ของใครแต่เป็นตัวของผู้หญิงคนนี้ต่างหากที่ทำลายทุกอย่างโอกาสที่เคยได้ก็ทำลายลงด้วยตัวเองแท้ๆแล้วมาวันนี้จะมานั่งโทษทุกอย่างยกเว้นตัวเองมันถูกแล้วเหรอ
พี่ไม่ได้
ไม่มีผู้หญิงดีๆที่ไหน
อยากแยกพ่อลูกเขาให้ออกจากกันหรอกนะคะ ส่วนเรื่องที่ลูกของพี่ต้องมากำพร้าพ่อมันก็เป็นเรื่องของพี่กับผัวพี่ที่ต้องจัดการกันเอาเอง มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฉัดหรือผัวของฉัดเลยสักนิด เพราะฉะนั้นพี่เลิกโยนทุกๆความโชคร้ายของตัวเองมาใส่ฉัดหรือใครต่อใครสักที
เธออาจผิดที่เข้ามาแทรกกลางเรื่องของผู้หญิงคนนี้กับสามีของเธอแต่นั่นมันก็เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ซึ่งวรัตเองก็ได้ถามความเห็นจากอีกฝ่ายไปตั้งแต่ต้นแล้วว่าพร้อมที่จะรอเขาไหมในเมื่ออีกฝ่ายตัดสินใจว่าอยากรอแล้วมาวันนี้จะเที่ยวมาโทษใครได้ยังไงว่าที่ชีวิตตัวเองล้มเหลวมันเกิดจากคนอื่นอีกอย่างถ้าวรัตอยากกลับไปหาคนตรงหน้าเธอจริงๆมันก็เป็นเรื่องของเขากับอีกฝ่ายไม่เกี่ยวกับเธอเลยสักนิดอย่าเอาเธอเข้าไปวุ่นวายกับเรื่องชวนปวดหัวพวกนี้เพราะหากความอดทนของเธอหมดสิ้นลงเมื่อไหร่ทั้งเขาและอดีตคนรักจะต้องได้เจอดีแน่
ฉัตรคืนพี่วัดให้ค่ะแต่นั่นมันก็ต่อเมื่อเขาต้องการกลับไปหาพี่จริงๆ แต่ถ้าเขาไม่อยากกลับฉัตรเองก็คงจะช่วยอะไรไม่ได้หรอกนะคะ หวังว่าพี่พีชจะเข้าใจ ฉัตรขอตัวก่อน
ไม่ทันที่เธอจะได้เดินหนีไปไหนก็เป็นพ่อของลูกเธอที่เดินสวนเข้ามาสมทบพร้อมๆกับเสียงเข้มที่เอ่ยขึ้นก้องไปทั่ว
พี่ไม่กลับ
พี่วัด
ผมว่าผมพูดชัดเจนไปหมดแล้วนะครับพี่ ว่าเรื่องระหว่างเรามันไม่มีทางกลับไปเหมือนเดิมได้อีก แล้วคุณทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร
ซึ่งเขาไม่ชอบเลยกับสิ่งที่อดีตคนรักทำเธอไม่ควรมาพูดจาแบบนี้กับเมียของเขายังไงก็ไม่ควรจริงๆณฉัตรอาจเข้าใจผิดได้ง่ายๆซึ่งนั่นมันไม่ใช่ผลดีกับเขาเลยจริงๆอีกอย่างเขาบอกไปไม่รู้กี่ครั้งแล้วว่าเรื่องระหว่างเขากับเธอนั้นมันไม่มีวันย้อนกลับไปสานต่ออะไรได้อีกทั้งนั้นทำไมถึงเข้าใจอะไรยากแบบนี้
เพราะพี่ไม่เชื่อไงคะว่าคุณจะรักแม่นี่จริงๆ คุณอาจจะแค่เสียใจที่พี่ทิ้งคุณไปแต่คุณไม่ได้รักเขาหรอกค่ะวัด
เพราะหากเขาคิดจะรักจริงก็คงรักไปนานแล้วหรือเปล่าเพราะแบบนั้นไงเธอถึงอยากให้เขาใช้สติแล้วเลือกใหม่อีกทีตอนนี้เธอเองก็รู้สึกผิดแล้วเขาก็น่าจะให้โอกาสเธอได้แก้ไขความผิดพลาดที่เกิดขึ้นสักครั้งแล้วเธอจะไม่ทำพลาดอีกเธอจะรักเขาด้วยหัวใจทั้งหมดที่มีจะไม่มีวันทรยศความรักของเขาอีกเธอจะเป็นภรรยาที่ดีดีชนิดที่ว่าเขาจะมีความสุขไปอีกนานเท่านานเลยทีเดียวเธอทำมันได้แน่ๆขอแค่เขายอมให้โอกาสกันอีกครั้งเท่านั้น
คุณเอาอะไรมาตัดสินว่าผมควรรักหรือไม่ควรรักใคร
เขาไม่ชอบที่สุดคือคนที่ชอบมาตัดสินใจแทนเขาด้วยเหตุผลบ้าๆของตัวเองซึ่งอดีตคนรักเองก็น่าจะลืมเรื่องที่ว่านี้ไปแล้วอีกอย่างอะไรก็ตามที่เขาได้เลือกหรือตัดสินใจไปแล้วมันยากที่เขาจะเปลี่ยนใจ
พี่แค่พูดไปตามที่รู้สึกคุณรู้จักเขามาตั้งแต่เล็กๆแต่งงานกันมาตั้งหลายปีแต่สุดท้ายคุณก็ลงเอยด้วยการหย่า แล้วคุณจะให้พี่เชื่อจริงๆเหรอคะว่าเวลาแค่ไม่กี่เดือนที่เราห่างกันมันจะทำให้คุณรู้สึกอยากจะรักเขาขึ้นมาจริงๆ พี่ไม่เชื่อ
เธอรู้จักเขาดีพอๆกับที่เขารู้จักตัวเองนั่นแหละเพราะแบบนั้นเธอถึงได้มั่นใจว่าทั้งหมดที่เขากำลังทำอยู่ตอนนี้มันไม่ใช่รัก
เพราะวันนี้ผมได้เห็นได้รู้สึกแล้วไงว่าสุดท้ายแล้วคนที่รักและภักดีกับผมมาตลอดมีแต่ฉัตร เหตุผลแค่นั้นมันไม่เพียงพอหรอที่จะทำให้ผมอยากรักเขาอยากมอบความรักดีๆคืนกลับไปให้เขาบ้าง พอเถอะพี่ ผมไม่ได้รักคุณอีกแล้ว คนเดียวที่ผมรักคือเมียผม หรือต่อให้วันนี้ผมจะไม่ได้รักเขาผมก็คงไม่มีวันกลับไปหาคุณอยู่ดี
ครั้งนี้เขาถือว่าพูดชัดเจนทุกถ้อยคำแล้วจริงๆส่วนจะเชื่อหรือไม่นั้นมันก็แล้วแต่เธอเลย ตลอดการเดินทางกลับไม่มีประโยคสนทนาใดๆเกิดขึ้นอีกเลยจนกระทั่งถึงบ้านก็เป็นพ่อของลูกที่เข้ามาสวมกอดเธอไว้
พี่ขอโทษ
เขายอมรับว่าแคร์ความรู้สึกของณฉัตรมากไม่อยากให้เธอคิดมากกับเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเขาเองที่คิดน้อยไม่ยอมทำอะไรให้มันชัดเจนเรื่องมันก็ได้บานปลายมาถึงขั้นนี้
ขอโทษทำไมคะ พี่วัดไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย
และเธอไม่ได้โกรธเขาแต่รู้สึกไม่ชอบที่ต้องอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นมากกว่าหากเป็นไปได้จากนี้ระหว่างเธอกับผู้หญิงคนนั้นก็ขอให้ต่างคนต่างอยู่ไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกันอีกไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามทีเธอก็แค่อยากใช้ชีวิตของเธอให้มีความสุขไม่ต้องมีอะไรหรือใครมารบกวนก็เท่านั้นเอง
ผิดสิ พี่ไม่น่าปล่อยให้เขาเข้ามาในชีวิตของพวกเราอีกครั้งเลย นี่ไม่ใช่ครั้งแรกใช่ไหมที่เขาพยายามทำอะไรแบบนี้
ฉัตรไม่โกรธคุณพีเตอร์หรอกค่ะ เพราะฉัตรเข้าใจ
ไม่ผิดเลยที่ผู้หญิงคนนั้นจะเกิดนึกเสียดายเขาขึ้นมา เธอถึงได้พยายามทำทุกหนทางเพื่อทำลายชีวิตคู่ของเราสองคนแบบนี้ และใช่ มันจริงอย่างที่เขาพูด นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่อดีตคนรักของเขาพยายามเข้ามาวุ่นวายกับเธอ ผู้หญิงคนนั้นพยายามทำแบบนี้เสมอ เมื่อสบโอกาสได้อยู่ด้วยกันตามลำพัง
เพราะฉัตรของพี่น่ารักแบบนี้ไง พี่ถึงได้ไปไหนไม่รอด
พูดจบเขาก็ขยับเข้ามากอด ซึ่งไม่นานก็ได้รับรอยยิ้มหวานๆกลับมา รอยยิ้มที่มันทำให้เขารู้สึกอยากถนอมให้อยู่ไปนานๆ
ให้โอกาสพี่อีกครั้งได้ไหมครับ พี่สัญญาว่าจะรักแค่ฉัตร จะไม่มีวันทำให้ความรักของเราต้องพังลงอีกแน่นอน
แม้จะไม่ค่อยมั่นใจว่าเธอควรเชื่อคำพูดเขาดีไหม แต่สุดท้ายแล้วหัวใจของเธอมันก็ยังรักและรอคอยแต่เขามาเสมออยู่ดี เพราะแบบนั้นไงเธอถึงได้มั่นใจ ว่าสุดท้ายแล้วคงมีแค่ผู้ชายคนนี้เท่านั้นที่ทำให้เธอรักได้ ต่อให้เขาจะร้ายกับเธอสักแค่ไหน สุดท้ายแล้วเธอก็ยังอยากที่จะรักแค่เขาคนเดียวอยู่ดี ความรักมันก็แบบนี้ บางทีเราก็เลือกไม่ได้หรอกนะ ว่ามันจะเกิดขึ้นกับใคร หรือเวลาไหน แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ยากที่จะหยุด เหมือนอย่างที่เธอรักเขามาเสมอนี่ไง ต่อให้เขาจะไม่รักกันหรือไปรักคนอื่น แต่เธอก็พร้อมที่จะรักและอวยพรให้เขามีความสุขอยู่ดี
แน่ใจแล้วจริงๆเหรอคะว่ารักฉัตร
พี่แน่ใจ หรือถ้าฉัตรไม่เชื่อ พี่จะทำให้เห็นเอง แค่ให้โอกาสพี่ได้รัก ได้ดูแลฉัตรกับลูกก็พอ
ก็หากเขามั่นใจขนาดนี้ แล้วเธอจะปฏิเสธไปเพื่ออะไรล่ะจริงไหม เธอมีความเชื่ออยู่อย่างว่าคนเราไม่ได้มีพรุ่งนี้กันทุกคน เพราะฉะนั้นหากวันนี้เธอมีโอกาสที่จะได้เป็นคนคนนั้นที่เขารัก เธอก็อยากจะลองเสี่ยงดูสักครั้ง และไม่ว่าสุดท้ายแล้วรักครั้งนี้มันจะออกมาดีหรือไม่นั้น เธอก็พร้อมที่จะเสี่ยงไปกับเขาจนสุดปลายทางอยู่ดี
ครั้งนี้ฉัตรไม่ยกพี่ให้ใครแล้วนะคะ เป็นของฉัตรแล้วต้องเป็นไปตลอด ทำได้ไหมคะ
คนได้ฟังยิ้มรับก่อนจะขยับเข้ามาโอบกอดภรรยาเอาไว้อย่างหวงแหน แทนคำพูดมากมายที่เขาไม่ได้พูดออกไป เพราะอยากทำให้เธอได้เห็นกับตามากกว่า ว่าเขาจะรักและจะไม่มีวันทำให้เธอต้องเสียใจอีก ซึ่งเขาทำได้แน่
พี่สัญญาว่าจะทำให้ชีวิตคู่ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายของเรา
เธอเชื่อว่าทุกอย่างมันจะเป็นอย่างที่เขาพูดออกมาจริงๆ ในส่วนของเธอนั้นก็พยายามทำให้ทุกๆวันของเราหลังจากนี้เต็มไปด้วยความสุข เธอจะไม่ทำให้เขาต้องเสียใจที่เลือกเธอ หลายเดือนต่อมา คนที่ครั้งหนึ่งเคยลั่นวาจากับอดีตคนรักว่าอยากได้ลูกชาย แต่พอลูกสาวคลอดออกมานั้นเขากลับทั้งรักทั้งหลงยายหนูดาว ดวงใจของทุกคนในบ้านมากกว่าอะไรทั้งหมด ไม่ว่าลูกปรารถนาสิ่งใดก็ดูเหมือนคนเป็นพ่อนั้นพร้อมที่จะเสกมาให้ไม่เคยเกี่ยง เป็นแม่อย่างเธอเองที่ต้องคอยเตือนเขาอยู่บ่อยๆ
ของเล่นอีกแล้วเหรอคะ นี่ลูกเพิ่งสามเดือนเองนะคะ
แม้จะรู้ว่าสุดท้ายแล้วตัวเองคงทำได้แค่บ่น แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ต้องปรามปรามเขาเอาไว้บ้าง ไม่อย่างนั้นลูกคงได้เสียคนเพราะเขาเอาแต่ตามใจแน่นอน
ลูกอยากได้พี่รู้ นะ ชิ้นสุดท้ายของเดือนนี้แล้วจริงๆครับ
นี่มันวันสุดท้ายของเดือนไหม แสดงว่าเขามีแพลนที่จะซื้อเพิ่มอีกเร็วๆนี้แน่นอน ถึงได้พูดดักคอเพราะกลัวเธอบ่น
หลงลูกให้มันน้อยๆหน่อยเถอะค่ะ
กับเมียพี่ก็หลงนะ ไม่เชื่อถามเจ้าตัวแสบในท้องดูสิ
และใช่ ทันทีที่ยายหนูดาวของเธอมีอายุครบสามเดือน เธอก็ค้นพบว่าตัวเองกำลังตั้งท้องลูกคนที่สอง ซึ่งมันเป็นสิ่งที่สามีวางแผนเอาไว้หมดแล้ว ว่าเขาอยากมีลูกกับเธอเยอะๆ แน่นอนว่าพ่อแม่ของเขาเองก็ไม่ได้ขัดข้องเลยสักนิด พวกท่านออกจะเห็นชอบด้วยซ้ำที่จะได้มีเด็กๆวิ่งเล่นไปมาอยู่ระหว่างสองบ้าน ที่มาวันนี้นั้นรั้วได้ถูกทุบออกเพื่อรวมพื้นที่ทั้งสองครอบครัวให้กลายเป็นหนึ่งเดียว ซึ่งเธอชอบที่มันเป็นแบบนี้
ถ้าท้องนี้เป็นผู้หญิงล่ะคะ
คำถามที่มาพร้อมสีหน้าเป็นกังวลของเมียรักทำให้คนมองต้องขยับเข้ามาใกล้
ยังคิดมากเรื่องนั้นอยู่อีก พี่บอกแล้วไง ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายไม่สำคัญ ขอแค่เขาเป็นลูกของเราก็พอ
วรัตไม่ชอบเลยที่ภรรยาเป็นกังวลในเรื่องนี้ ต่างจากเขาที่ชายหรือหญิงก็ได้ทั้งนั้น เขาขอแค่ลูกคลอดออกมาอย่างปลอดภัยก็เพียงพอแล้ว เรื่องนี้เขาอยากให้เธอเชื่อ จะได้เลิกกังวลเสียทีว่าเขาจะไม่รักลูกของเรา เพราะมันจะไม่มีวันเกิดขึ้นกับความรู้สึกของเขาแน่นอน
ขอบคุณนะคะ ที่ดูแลฉัตรกับลูกเป็นอย่างดี
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาจะทำได้อย่างที่พูดจริงๆ เรื่องที่ว่าหากเธอให้โอกาสเขาจะทำทุกทางเพื่อให้เธอกับลูกมีแต่ความสุข ซึ่งตลอดหนึ่งปีเศษที่ได้กลับมาเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของเขาอีกครั้งนั้น สามีที่น่ารักของเธอก็ทำทุกอย่างตามที่พูดจริงๆ ในส่วนของอดีตคนรักเขาก็แค่เพียงแวะไปเยี่ยมลูกของอีกฝ่ายนานๆครั้งเท่านั้น ซึ่งเธอก็ไม่ได้ว่าอะไร เธอออกจะเข้าใจด้วยซ้ำว่าต่อให้ความรักจะหมดลง แต่ในเมื่อความเป็นเพื่อนยังเหลืออยู่ก็ไม่ผิดที่เขาจะทำแบบนั้น
ฉัตรมีความสุขมากเลยค่ะ ขอบคุณที่ดูแลฉัตรกับลูกนะคะ ฉัตรรักพี่วัดนะ
คำรักของภรรยาเป็นแรงใจได้เหมือนทุกที ซึ่งมันทำให้เขาทนไม่ไหวจำต้องคว้าตัวเธอเข้ามากอด ภรรยาของเขาน่ารักเสมอ และเขารักเธอมากจริงๆ
พี่ก็รักฉัตรครับ ขอบคุณที่ให้โอกาสพี่ได้เป็นสามี เป็นพ่อของลูกๆ
เธอต่างหากที่ต้องขอบคุณเขาที่ให้โอกาสกับเธอ เธอไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะต้องมารักเธอไปมากกว่านี้ ขอแค่เรายังมีกันและกันอยู่แบบนี้ มันก็ดีเกินพอมากแล้วจริงๆ และเธอเองก็จะพยายามทำให้ครอบครัวของเรามีแต่ความสุข จะไม่ทำให้เขาต้องผิดหวังเลย ที่เลือกเธอเป็นคู่ชีวิต เป็นคนที่เขาอยากอยู่ด้วยไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิต จบบริบูรณ์ก็จบไปอีกเรื่องแล้วนะคะสำหรับนิยายเรื่องสั้นของพวงชมพูชอบกันไหมเอ่ยเรื่องหน้าจะเป็นเรื่องราวความรักของพระนางคู่ไหนนั้นต้องติดตามค่ะแต่ก่อนจะถึงตอนนั้นอย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนิยายเรื่องต่อๆไปของเราจ้า